กงล้อมนตรานะคะ มารีวิวให้ชม 2 ขนาด นี่เป็นขนาดไซส์เล็กนะคะ เป็นสีทองนะคะ ไซส์เล็กก็โอเคนะคะ ขนาดเหมาะมือไม่ใหญ่มากนะคะ กำลังดีเลย สำหรับสุภาพสตรีก็ไซส์เล็กโอเค มี 2 เฉดนะคะ เป็น golden ทั้งหมด เป็น golden กับเป็น silver และ golden แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะคะ ความสมดุลของการหมุนก็โอเค smooth ค่ะนะคะ smooth มาก ไม้เป็นไม้มะเกือ มะเกือค่ะ ไม้เนื้อแข็ง โอเคเลย ส่วนอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นไซส์ที่มีขนาดใหญ่ นี่เห็นไหมคะ มีความแตกต่างกันเลย ไซส์ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นสี Silver and Golden นะคะ ตรงนี้ปรับได้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เป็นไซส์ใหญ่ เหมาะสำหรับสุภาพบุรุษผู้ชายนะคะ ก็โอเคเลยนะ ก็จะบรรจุมนต์ที่มากขึ้นนะคะ ของไซส์ใหญ่ ตรงนี้นะคะ เป็นม้วนพระสูตร ม้วนไม่ใช่ เป็นม้วนของมนต์หกพยางค์ของพระอวโลกิเตศวรนะคะ ซึ่งก็จะเป็นม้วนกระดาษเล็กๆ แล้วก็จารึกด้วยโอมมณีเปเมหุม ก็จะปริมาณก็ขึ้นอยู่กับขนาดนะคะ ของมนต์ที่บรรจุไป นี่สองสเปคนี้ก็ ตอนนี้ก็มี สามารถนะคะ เป็นเจ้าของได้ มีสองไซส์ โอเค เทียบมาให้ชมนะคะ นี่ เห็นความแตกต่างไหม ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก นี่ค่ะ ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก นี่เห็นความแตกต่างเลย โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ สนใจแบบไหนเดี๋ยวทักมาได้ค่ะ ไซส์เล็กจะมีสองสี สองโทนนะคะ โอเค ส่วนไซส์ใหญ่มีเป็น two tone แบบเดียว Golden and Silver เป็นไซส์ใหญ่ค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ